สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับของสะสมเล็กๆของ Rockman นะครับ ก็มาพูดถึงสองชุดนี้กันก่อนเนาะ อันนี้เป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น อ่า ติดกาวอะ่ะ ผมไม่เรียกไม่ถูกเหมือนกัน มันเรียกว่าอะไรอะ่ะ สมัยเด็กๆมันจะแบบซื้อแล้วก็แถมของแบบนี้มานะ เดี๋ยวผมให้ดู เราไม่ได้ผมก็ไม่ได้มีครบหรอก แต่ผมก็มีแค่ประมาณหนึ่งนะ นี่ให้ดูครับ อันนี้เป็นภาค Rockman Battle and Chase นะครับ ก็จะเป็นตัวที่มันแกะมาแล้วมีกาวข้างหลังแล้วมาแปะให้มันนูนๆอ่ะ สติกเกอร์นูนป่ะ เรียกงี้ป่ะ ผมไม่รู้ไม่ถูกเหมือนกัน นี่ Quick Man นะครับผม อันนี้ติดติดอยู่อันนึง ก็ผมมีหลายคันนะ เกือบเกือบครบมั้ง ผมจะไม่ผิดนะ เดี๋ยวให้ดูนะ เดี๋ยวผมเรียงก่อน นี่มีเมทอนตัวเล็กนะครับ เมทอนที่เป็นตัวขวางถนนเนาะ มีโรจังนะครับผม มีสปริงแมน มีบาสหรือว่าฟอร์เต้นะครับ มีบูส มี Rockman มีกัตแมนนะครับ มีโจ แล้วก็มีตัวกระจอกนะครับ แล้วก็มีตัวผู้ประกาศข่าว มีประมาณ สิบสาม อันนะครับผม ถามว่าครบไหมก็มีจริงๆมีคันทั้งหมด สิบเอ็ด สิบสอง คันป่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มี หก คัน เจ็ด คัน ก็เกือบครบนะ ขาดไอซ์แมน ขาดด็อกเตอร์ไวลี่ใช่ไหม โลจัง ดูโอ อะไรเงี้ยนะครับ ก็ขาดไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ผมก็ว่ามันเป็นน่าสิ่งที่น่าสะสม แต่ผมก็เก็บไม่ได้ไม่ครบอ่ะ อ่ามีนาปาล์มด้วยอีกตัวหนึ่ง ใช่ใช่นะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในของสะสมนะ ที่ผมแบบเก็บกาลเวลามาอย่างยาวนานจริงๆนะครับ น่าจะเกิน สามสิบ ปีอันเนี้ย อันที่สองก็จะเป็นซีรีส์ X แล้วตะกี้เป็น Rockman ใช่ไหม อันนี้เป็น X นะครับ อันนี้ก็จะเก็บคล้ายๆกัน นี่ เอ็กซ์ สี่ ครับ ช่วงนั้น เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ สาม กำลังดังนะ มันก็มีของสะสมแบบนี้ออกมา นี่ครับ นี่มีโลโก้ด้วยเห็นไหม ด็อกเตอร์ด็อปเลอร์นะครับ ซิกมานะ บี บี เอฟ เอฟ นะครับผม อ่านอนบอสจะ เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สี่ นะครับ หุ่นนะ โลโก้ เอ็กซ์ สาม ด้านหลังเป็นอะไรวะ เฮ้ย ติดหนึบ โอ้ หนึบเลย อ๋อ X นะครับผม นี่ มีเกาะ เอ็กซ์ สาม ด้วยนะ เกาะ เอ็กซ์ สี่ นะครับ หุ่นอีกแบบหนึ่งนะ แล้วก็ Ford Kibatodos Gravity Beat Boot นะครับ สุดท้าย อันนี้ อันนี้มีเยอะกว่า มีประมาณกี่อันเนี่ย ห้า สิบ สิบเอ็ด สิบหก อันนะครับผม สิบหก ชิ้นนั่นเอง อ่า อันนี้ก็เป็นตัวสติกเกอร์นูนนะ ที่ผมสะสมมาครับ รวบรวมเก็บไว้เหมือนเดิม ไม่รู้ว่ามีกี่แบบเหมือนกัน ใครรู้ก็ ใครรู้ก็คอมเมนต์ให้ผมนิดนึงเนาะว่าแบบมีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้ ปึ๊บ สุดท้ายครับ ของแถมจาก เซเว่นอีเลฟเว่น เมื่อคุณสั่ง Slurpee นะ นี่ จริงๆมันมีกล่อง ไอ้มันมีตัวของกรอบด้วยนะ งาน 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 งานกระดาษอะ แต่ผมไม่ได้เก็บเอาไว้ เพราะผมคิดว่ามันเกะกะ ผมก็คิดว่าผมไม่ได้กะขายอะไร ผมก็สะสมแบบนี้ให้มันครบไป เขาเรียกว่ามันเป็นหมุดใช่ไหมพินเนี่ยฮะ ของ เซเว่นอีเลฟเว่น ปี ขออนุญาตดูก่อน มีปีบอกไหม ไม่มี แต่ผมว่าน่าจะเกิน สามสิบ ปีอะ ช่วงนั้น Rockman แปดกำลังดังครับ จะมีทั้งหมด แปด แบบให้สะสมกัน ที่มันดีเพราะว่ามันลงสีสวยงามแล้วก็สมจริงมากครับ ก็จะมีตัว Rockman นะครับ บูนะครับ แต่ว่าบูเนี่ยไม่ได้ลงสีของโล่ไว้เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ ฟอสเต้นะครับ แล้วก็ฟอสเต้กับกอสเปลนะครับ แล้วก็บอสสี่ตัว เทงกูแมน อควาแมน เกเนตแมน แล้วก็ซอสแมนนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือของสะสม Rockman ผมเล็กๆนะครับ เรียกว่ารวมรวมฮิต รวมฮิตของสะสมวัยเด็กแล้วกัน ของ Rockman เมื่อ สามสิบ ปีก่อนเนาะ ก็ใครมีก็มาแชร์แลกเปลี่ยนพูดคุยกันครับ สำหรับคลิปหน้าผมจะรีวิวอะไรนะ ติดตามชมกันได้ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันครับ